เอาซองเงินเดือนขึ้นมาก่อนค่ะ
คุณบุตรครับ นั่นมันเงินเดือนของผมนะครับ คุณบุตรจะเอาไปทำไมครับ
ก็เอามาจ่ายค่าอาหารมื้อนี้นะสิคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ แปลว่าค่าอาหารมื้อนี้ไม่ฟรีเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ของฟรีไม่มีในโลกหรอกนะคะ จ่ายมาค่ะ
ผมไม่จ่าย
แกไม่จ่ายใช่ไหม ได้ ฉันไล่แกออก ต่อไปไม่ต้องมาทำงานที่ไซต์นี้อีก ออกไปซะ
โห ผู้จัดการบุตรใจดีจัง พาพวกเรามาร้านอาหารหรูด้วย
นั่นดิพี่ ผมทำงานมาตั้งหลายปี ยังไม่เคยเจอผู้จัดการใจดีแบบนี้เลยนะครับ
พี่ได้ยินว่าเขาใจดีมากเลยนะ ชอบทำบุญ แล้วก็ชอบแจกเงินคนจนด้วย
น้อง ถ่ายวิดีโอให้พี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าคนขยันต้องได้รางวัลตอบแทน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะ ว่าน้องๆคนงานได้อะไรกินบ้าง
พี่กี้ครับ นี่เป็นเงินเดือนเดือนนี้ของเราไม่ใช่เหรอครับ ทำไมคุณบุตรบอกว่าเป็นรางวัลพิเศษครับ
นั่นน่ะสิ พี่ก็งงเหมือนกัน เงินเดือนของเราแท้ๆ ทำไมคุณบุตรบอกว่าเป็นรางวัล
ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวน้องไปเอาอาหารที่พี่สั่งไว้มาเสิร์ฟได้เลยนะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ จำไว้ ว่าอย่ามามีปัญหากับฉันนะคะ อ๋อ และอย่าคิดเอาเรื่องนี้ไปฟ้องคุณจรนะ เพราะระหว่างฉัน กับคนงานก่อสร้างอย่างพวกแก ดูสิ ว่าคุณจรเขาจะเชื่อใคร
ที่แท้ก็เป็นคนงานของบริษัทพ่อ แย่จริงๆมีผู้จัดการหน้าใหญ่แต่ใจแคบแบบนี้ สงสัยต้องจัดการแล้ว
เดี๋ยว เธอมาสาย2 นาที จ่ายมา200
ผู้จัดการหักเยอะขนาดนี้แล้วเงินค่าแรงของฉันจะเหลือเท่าไหร่ล่ะคะ
นั่นมันเป็นปัญหาของเธอค่ะไม่ใช่ปัญหาของฉัน
แต่ว่าผู้จัดการ
ทีหลังก็อย่าไปขัดใจคุณบุตรนะ เข้าใจไหม
ฉันต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะ แต่ฉันเคยได้ยินข่าวมาว่าผู้จัดการบุตรใจดีมากไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมตัวจริงถึงตรงกันข้ามแบบนี้
แกะอาหารใส่จานให้ฉันด้วยนะคะฉันจะถ่ายคอนเทนต์ค่ะ ทำไมไม่ยิ้มล่ะ ยิ้มสิ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็หาว่าคอนเทนต์ฉันปลอมพอดี ยิ้มดีๆยิ้มกว้างๆ เดี๋ยวก็หักเงินเดือนให้หมดเลยนี่ รีบไปถ่ายสิฉันหิวข้าวจะแย่อยู่แล้ว
ค่ะได้ค่ะ
ยิ้มยิ้ม สวัสดีค่ะวันนี้พามาเลี้ยงข้าวคนงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีอะไรให้คนงานกินบ้าง เดี๋ยววันนี้น้องหมุดขอตัวไปกินข้าวกับน้องๆคนงานก่อนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะว่าวันต่อไปจะพาไปดูแล้วก็มีอะไรให้น้องๆกินอีกนะคะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณบุตร คุณบุตรไม่ได้ให้พวกเราเหรอคะ
ให้อะไรคะ ของดีๆแบบนี้ ฉันก็เก็บไว้กินเองสิ
พี่กี้จะห้ามทำไม คนสร้างภาพแบบนี้ต้องจัดการ
เราเป็นแค่ลูกน้อง เจ้านายว่าไงก็ว่าตามนั้น เดี๋ยวก็โดนหักเงินเดือนหรอกแนน ไปกินข้าวกันเถอะ
เดี๋ยววันนี้คุณจรจะเข้ามาตรวจงาน อย่าทำให้ฉันขายหน้านะคะ เงินเดือนของพวกคุณค่ะ
คุณบุตรครับ ทำไมเงินเดือนมีแค่ 2,000 ครับ
ของฉันด้วยค่ะ
ก็ฉันหักไปซื้อของขวัญให้ท่านประธานไงคะ
คุณบุตรครับ ผมขอร้องแล้วครับ ผมต้องส่งเงินกลับบ้านนะครับ คุณบุตรหักไปแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ
ที่ฉันทำไป ฉันทำเพื่อไซต์งานของเรานะคะ ถ้าท่านประธานพอใจ พวกเราก็ได้หน้า
ฉันว่าคนที่ได้หน้าคงไม่ใช่พวกเราหรอกมั้งคะ ถ้าท่านประธานรู้ว่าของขวัญนี่ได้มาจากการหักเงินของคนงาน ท่านคงไม่รับ ดีไม่ดี คุณบุตรอาจจะเดือดร้อนก็ได้นะคะ
เธอคือคนงานคนใหม่ ที่เข้ามาทำงานวันนี้ใช่ไหม หุบปากไปซะ ถ้าไม่อยากโดนไล่ออก
ใครกล้าไล่ลูกสาวผมออก
คนงานคนนี้คือลูกสาวท่านประธานเหรอคะ
เมื่อวานเป็นเด็กเสิร์ฟ วันนี้เป็นคนงานก่อสร้าง แล้วเมื่อไหร่จะมาทำงานให้พ่อ
พ่ออย่าโกรธเลยนะคะ เดี๋ยวเรื่องวันนี้หนูจะจัดการให้เองค่ะ
คุณแอนคะ ฉันอธิบายได้นะคะ
อธิบายสิคะ ว่าการสร้างภาพต้องทำยังไง ก่อนที่คุณจะประกาศว่าตัวเองเป็นคนดี คุณเคยทำดีกับลูกน้องคุณบ้างไหมคะ ความดีไม่ใช่ต้องสร้างภาพ แต่ต้องดีมาจากจิตใจด้วย
คุณแอนคะฉันสำนึกผิดแล้วค่ะ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ฉันคงไม่ตัดสินอะไรคุณบุตรหรอกนะคะ คงให้คนในโซเชียลเป็นคนตัดสินแทน ดูจากยอดผู้ชมแล้วก็น่าจะหลายแสนคน คุณบุตรลองฟังความคิดเห็นจากพวกเขาบ้างไหมคะ ฉันต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะ ที่ปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ทางบริษัทยินดีรับผิดชอบแล้วก็คืนเงินให้พวกคุณทุกบาทเลยค่ะ ส่วนเรื่องของคุณบุตรก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายแล้วกันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยเหลือคนงานอย่างพวกเรา ถ้าไม่ได้คนงานช่วยไว้ พวกเราต้องแย่แน่ๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว เราต่อไปฉันจะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ